สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องแม่น้อยหน่าเพชรจ้าแฟมิลี่นะคะ สวัสดีตอนเช้าเช้า สวัสดีตอนเช้าเช้า ลูกชายเป็นอะไรเนาะแม่แม่มาดู แม่หน่อยตื่นขึ้นมาไปเก็บขยะ เก็บขยะตั้งแต่ตีสี่แปลกใจวันนี้ เห็นลูกชายผิดปกติวันนี้ เพชรจ้า เห็นเพชรจ้าเดินลากขา เดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กตักตุ๊กตัก ถอยหน้าถอยหลัง แม่หน่อยก็นึกว่า เพชรจ้าเขาทำเล่นหรือทำยังไง เขาเล่นกันยังไง ยืนยืดตัว ขาขายกไม่ได้ ลากขา ไม่รู้ไปโดนอะไรไปทำอะไร เจ็บขานะคะแม่แม่ วันนี้ลูกชาย เดินลากขา ขาข้างขวา ที่แรกมาหน่อยดูตอนเช้านึกว่าขาข้างซ้ายไม่รู้ข้างไหนกันแน่ เพราะว่าเขาจะผัดกันเดิน จะผัดกันเดิน ขยงขยง ตึงงองอพับไม่ได้ พับไม่ได้เลยขาพับไม่ได้ ไปโดนอะไรไปเล่นอะไร เมื่อวานตอนค่ำๆก็ยังดีๆอยู่ ก็ยังดีอยู่ไม่ไม่ได้ผิดปกติ พอตื่นขึ้นมา มาเห็นตอนเช้า ขาแข็ง ข้างซ้าย ไปไม่ได้เลยครับ ความดื้อหายหมดเลย เป็นอะไรเนาะลูกชาย หือหือ กินนม อ้าว ทำไมไม่ดูดนมล่ะ หือ ไปเล่นอะไรเนาะ โดนขา ถ้าว่าไอ้ ตอก็อยู่ตรงนั้นหลายวันแล้วนะคะแม่ตอเขาดัน เขาดันไปหลายมือแล้ว แต่ว่าบ่ได้ กิ่งไปใส่มาใส่ เอา มาไม่ได้ครับ ขาแข็ง เป็นเด็กน้อยหัดเดินเลย เป็นเด็กหัดเดินเลย เป็นเด็กหัดเดินเลย เป็นอะไรล่ะลูกเนาะ พูดไม่ได้เนาะ ไม่เหมือนคนไม่รู้ไปโดนอะไร ถ้าคนยังจะบอกได้ว่า เออ ผมไปโดนนั่นโดนนี่ อันนี้บอกเราไม่ได้ เป็นช่วงกลางคืน เมื่อวานก็ยังดีๆสดชื่นร่าเริงปกติ กินกล้วยกินหญ้าปกติ ตื่นเช้ามา เอาเอาย่างเลยบอ มาไม่ได้ครับ เอาค่อยๆค่อยๆเอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆบักลาค่อยๆย่าง เป็นหยังเป็นหยัง หือ เป็นหยัง ดูดูขายกไม่ได้เลยนะคะแม่แม่ ยกไม่ได้เลย ข้างซ้ายไม่รู้ไปโดนอะไร เหงาแล้วครับเหงาแล้ว เย็นซึม คงจะปวด เป็นอะไรครับ ผมไปเล่นอะไรโดนอะไรครับ โดนอะไรครับ ยืนซึมจะหลับแล้วนี่ เด็กน้อยขี้ดื้อนี่ ได้เรื่องอีกแล้วเป็นอะไรเนาะ เป็นอะไรครับ เอาเอาอยากมาอยากมา เป็นอะไรเนาะเป็นอะไรเนาะ อันนี้ต้องโทรหาหมอแล้วนะครับ เจ็บตรงไหนครับ ขาไปโดนอะไร หลาไปถืออย่างหืม หลาไปเล่นหยัง ไปเล่นหยังได้เจ็บขาเลย หืม ดื้อหลายดื้อหลาย หน่อยขี้ดื้อ ยกไม่ได้แข็งเลยนะคะแม่แม่ จะแข็งเลยขาจะแข็งเลยยกไม่ได้เลยมันพับไม่ได้ งอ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 เข้าไม่ได้ อืมอืมอืม อืม มันจะตึง พับไม่ได้เลยมันจะงอไม่ได้มันจะแข็งเลย เออ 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 ไปไม่ได้เลย เส้นตึง จะแข็ง น้ำตาไหลด้วยถ้าใจจะปวด โอ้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 เอาเอา เอา ไปเลยบ่ไปเลยบ่ เอาหมุนหมุน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 ยิ่งเป็นช้างเด็กด้วยเนาะแม่แม่ยิ่งเป็นช้างเด็กยิ่งอยากเดิน ไม่อยู่นิ่ง อยู่นิ่งไม่ได้ เอาเอา มันเด็กเกิดใหม่ มันเด็กหัดเดิน เอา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  เอา ขางอเข้าไม่ได้เลย เอาอึบ อึบ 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 เด็กเพิ่งหัดเดิน ย่างตกหลุมบ่หือ เดินตกหลุมแล้วมันพลิกบ่ ง่วงนะคะแม่แม่หลับจะยืนหลับสงสัยจะปวด น้ำตาไหลด้วย น้ำตาไหล ปวด ไปนอนไปลาไปนอนไป นอนไปนอนพักผ่อนเด้อ นอนนอนอย่าเดินบ่อย อย่าเดินบ่อยมันปวด เดินบ่อยแล้วมันปวดนะครับ นอนเด้อลาไปนอนไป ไปนอนไป เหงานะคะแม่เหงา หน้าตาไม่สดชื่นเลย หน้าตาไม่สดชื่นเลย อยากเดิน อยากเดิน เอาไปไม่ได้ อืด พยายาม มันมันขามันจะแข็งมันจะพับไม่ได้ มันจะตึง อย่าไปโกยหลุม โกยหลุมไปทีก็ย่างนั่นแล้ว ย่างแล้วก็ตกหลุม สะดุดขาตัวเอง บึ๊บบึ๊บ อึ๊บ ไปไม่ได้ มันพับไม่ได้ เส้นตึง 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 ขาพลิก เขาเรียกขาพลิก ปวดไหมจ้า ฮะ ลาเจ็บบ่ ลาเจ็บบ่ น้ำตาไหลคงจะเจ็บนะคะแม่ผมต้องปวดต้องมีอาการปวด น้ำตาไหล คนดื้อคนดื้อ ดื้อเล่นหาแต่เรื่องเจ็บ เมื่อคืนก็ไม่ได้ยินเสียงร้องอะไรเลยนะคะแม่แม่ไม่ได้ยินเสียงร้อง ไม่ได้ยินเสียงร้องเสียงอะไรเลยถ้าว่า เป็นอะไรก็ไม่ได้ยินเสียงเขาร้อง พอตื่นขึ้นมาตอนเช้าแม่หน่อย เข้าไปเก็บขยะ ค่อยเห็นว่าผิดปกติ ทำไมวันนี้เพชรจ้าไม่วิ่งเข้าหา เห็นยืนยืนยืดตัวยืดตัวไปมาไปมาแล้วก็ลากขาแม่หน่อยก็เลยสงสัย ยืนดูไปนานๆ เข้าไปใกล้ๆก็ไม่เดิน เลยรู้ว่าเขาเจ็บขา ลาเป็นยังไง เออน้ำตาไหลนะคะแม่น้ำตาไหล คงจะปวด น้ำตาไหลนะครับ ปวด ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราช่องแม่น้อยหน่าน้องเพชรจ้าแฟมิลี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ